จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ไม่มีที่ไหนนะคะ มีที่พิณที่เดียว จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองตามไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจมิตซูเทพรักษ์ทุกท่านนะคะ วันนี้พิณที่ปรึกษาการขายนะคะ จะพาลูกค้ามาชมตัวหัวเดี่ยวขับสี่นะคะ ว่าคันนี้พิณแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง แล้วลูกค้าใช้เงินรถเท่าไหร่ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่นหัวเดี่ยวขับสี่เกียร์ธรรมดานะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่พิณทำโปรแถมไปนะคะ ก็จะเป็นตัวกันชนเหล็กนะคะ เพิ่มความสปอร์ตสวยงามค่ะ คันนี้ลูกค้าเน้นแต่งแบบดุนะคะ มาพร้อมกับชุดตัวสกู๊ปหน้านะคะ สีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกค่ะ พร้อมกับตัวโลโก้ไททันสปอร์ตเพื่อให้มีความเข้าชุดและรับกันกับด้านหน้าทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวตามไปดูที่ด้านข้างกันเลยค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ พิณแถมเป็นตัวคิ้วล้อขนาด หก นิ้วพร้อมหมุดให้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วเป็นยางซิ่งนะคะ มอนเตอร์ลายเป็นลูกโม่นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเองเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดสติกเกอร์ที่ลูกค้าเป็นคนเลือกแบบเองเลยค่ะ สวยไหมคะ อันนี้เรามีให้ลูกค้าเลือกประมาณเกือบร้อยกว่าแบบเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ มาพร้อมกับชุดบันไดข้างออฟโรดนะคะ อ่า เสริมความดุดันนะคะ แล้วก็ตัว roll bar กระบองเหล็กของ Outlander ทรงสั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อด้านหลังได้เลยค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ เบื้องต้นก่อนอื่นเลยนะคะ พิณแถมเป็นตัว liner ด้านหลังนะคะ เป็นของ Mitsubishi Motor เลยค่ะ อันนี้แข็งแรงแน่นอนนะคะ ขออนุญาตปิดนะคะ อ่า ชุดกันชนหลังพิณเปลี่ยนให้เป็นทรงออฟโรดนะคะ มาพร้อมกับชุดลากจูง และไฟถอยนะคะ เพื่อความสวยงามรับกับตัวกันชนด้านหน้า นะคะ โอเค เดี๋ยวตามไปดูโปรโมชั่นด้านหน้ากันเลยค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ พิมมีให้ลูกค้าได้ทั้งหมด สาม แบบแบบจุใจทั้งนั้นเลยค่ะ โดยที่อย่างแรกนะคะ จะใช้เงินอดแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เริ่มต้น หรือแบบที่สองจะเป็นชุดแต่งเต็มแบบนี้เลยนะคะ แบบออฟโรดได้เลยนะคะ แล้วก็แบบที่สามจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด งวดนะคะ หรือ สี่ ปีนั่นเอง สำหรับใครที่สนใจหรืออยากจะสอบถามรถรุ่นอื่นๆก็ได้นะคะ ติดต่อพิณได้โดยตรงเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด แปด สำหรับวันนี้นะคะ พิณกับหัวเดี่ยวตัวนี้ ขออนุญาตลาลูกค้าไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปหน้าพิณจะถ่ายรถรุ่นไหน จะพาลูกค้าชมรถรุ่นอะไร ยังไงติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย